ใครที่ชื่นชอบสายประวัติศาสตร์นะคุณผู้ชมพาไปย้อนตำนานหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีรถไฟค่ะสถานีโคราชนะคะซึ่งนับว่าเป็นสถานีรถไฟสายแรกในประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะก่อนที่จะมีการปรับปรุงรับรองรถไฟความเร็วสูงแล้วก็รถไฟทางคู่ในอนาคตด้วยค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมดีดี้พามาย้อนตำนานเส้นทางประวัติศาสตร์ด้วยเส้นทางรถไฟสายแรกของไทยในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ ที่นี่คือสถานีรถไฟนครราชสีมาที่โคราชนี้นะคะกับงานนิทรรศการรำลึกสถานีรถไฟโคราชหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีค่ะภายในงานนะคะก็ได้จำลองบรรยากาศย้อนยุคค่ะการเปิดเส้นทางรถไฟสายแรกปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เลยนะคะก็มีการจัดแสดงรถไฟดีเซลรุ่นเก่าๆมีโมเดลรถไฟทุกรุ่นแล้วก็สิ่งของต่างๆพร้อมประวัติความเป็นมาของการรถไฟด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็นำสินค้าใส่ตะกร้ามาขายริมชานชาลากันอย่างเนืองแน่นอย่างที่เห็นนี้นะคะ ด้านนายอัมพลรัตนิยะนะคะเป็นนายสถานีรถไฟนครราชสีมาเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะว่าในสมัยก่อนค่ะสถานีแห่งนี้จะใช้ชื่อว่าสถานีโคราช ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมรัตนโกสินทร์ศกหรือรศหนึ่งร้อยสิบเก้าซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ค่ะ โดยมีในหลวงรัชกาลที่ห้า เสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนรถไฟพระที่นั่งจากสถานีกรุงเทพมหานครถึงสถานีโคราชนะคะหรือที่เรียกกันว่ามณฑลนครราชสีมาในสมัยนั้นเพื่อเป็นปฐมฤกษ์เปิดเส้นทางรถไฟสายแรกสายกรุงเทพโคราชนั่นเองค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจคุณผู้ชมคะก็ไปกันได้เลยนะคะโดยงานนิทรรศการนี้ค่ะจะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มส่วนประชาชนที่จะมาใช้บริการรถไฟเนี่ยก็ยังสามารถใช้บริการได้ตามปกตินะ ทั้งนี้ในอนาคตค่ะเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนสถานีรถไฟนครราชสีมาแห่งนี้นะให้เป็นสถานีที่ใหม่ดูทันสมัยค่ะเพื่อที่จะรองรับการสร้างระบบขนส่งแบบใหม่อย่างรถไฟความเร็วสูงแล้วก็รถไฟทางคู่เพื่อให้การขนส่งการเดินทางนั้นเป็นไปได้อย่างสะดวกสบายนะแล้วก็รองรับผู้โดยสารที่จะเข้ามาใช้บริการได้มากยิ่งขึ้นด้วยล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ